สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีป่าลุงพ่อแม่
ยังไง
มากินข้าวนำน้องไม้เด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี FC ที่ฮักแพงพี่น้องพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่า
มาดูแม่คอดูแม่
มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ตำมะหุ่งใส่กระแป้งพี่น้องเอ้ย
มันจะกระแปะ
แล้วก็ลาบหมูทอดน่องไก่
มาบ่งไงเนาะ
เอาแม่เจ้าคือบ่เอาปิ้งเขียดจะมา เลยเอาปิ้งเขียดมาในเลย อันอยู่ในชั้นกระซีน่ะนะ อีแทนเจ้าบอกกินบ่ลูก เจ้าบอกกินบ่
บ่
แต่แค่มากิน
อิ่มกินข้าวเปียก
สบายดีพี่น้อง
อย่ามาอีกแม่จะนอนบอกเพชรเขา
มากินข้าวแลงนำกันเด้อ เอามาเทิงไม่หาบ บ่ว่าแต่ไม่หีบ อันนี้นะพี่เขียด
อย่าไปอีกเลย ปิ้งเขียดตำมังหุงทอดน่องไก่ลาบหมูพี่น้อง บัวละยายห่างน้ำลายเหี่ย ไม่ท่าอุจจาเหตุเฮ้ยไม่ต้องท่าว่าก็ข่อย
ไหน
นี่มาเบิ่ง
ไหนเหรอ
กินแล้วกับโบติดมันนะ โอ
อืม้
ยแม่ยังก็คือโอคือโอยแท้ดิ
ปล่อยมาลูกปล่อยมาลูก ปล่อยกินข้าวไปปลามันก่อน
อืม
มันจะคือบ่ปากเนาะ
ปากเลยพี่เชียงเนี่ย
เอาไปไปไปจะเอา
ปล่อยมาปล่อยมา
จะไปหาเอามัน
ฝั่งเว้นเนาะ
เนาะ นั่งอยู่เลย
สบายดีกับลุงไงลูก
นั่งอยู่แม่
นี่หาพ่อ
กูรอจ้าอยู่ เอ้า
เนาะ
อืมราคาไก่เอาไปดูเนาะ
แหะในเจ็บปาก
ไปแกะออกซะก่อนเสือตัวใหญ่นะ เพาะ แกะออกซะก่อนเสือตัวใหญ่นะ
ปล่อยแม่ไม่ใช่ฮะ
นี่มาเอาอย่างในท้องแม่นี่ไว้
แง้มเจ้าหูบอกเอามาเอามานะมันตาเหลือกสิเฮาพี่
เอาหนังเอาหนัง
เอามาเพาะได้ยินอยุ
เฮ้ย
แกะออกแกะออก
เจ็บปากอะไร เจ็บปาก
เอายาแหล่เด้อไงมันผ่าปากมันได้สุดเด้อ
แกะออกลูกเสือนะแกะออกเพาะ
<laughs>
มาหาเอาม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 าหาใครมา
เอาไปลูก ตีน
ตีนลงสาตามมึงหึงอานี่ลูกเอ้ย มันเงินสาด
ใช่ใช่
เอาตัวใดลูกเอาตัวใด มาแก้เอาหายมา
แกเสียก่อนแกเสียก่อน
แกเสือก่อนมาจังกินได้ อ่ะอันนี้อยากได้ตัวใดก็เอาลูก
เดี๋ยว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 
เอาตัวใดลูก
ว้าวไงมา
เอาตัวใด เอาหายนะเฮ้ย
เอาหยังเอาพักนี้ หยังบาด
เจ็บปากกินบ่ได้ปฏิหายหมู่บ่ลูก
เอาหยังบาดเนี่ยสี่สี่สี่ เออตำหุ่งเลยน้องไหม
ตัวกินแบบปฏิหายหมู่บ่
เอาดูให้น้องตำหุ่งเถอะดู
เจ็บปากบ่เอา
ไว้จังก่อนเลย
น่ะเห็นบ่ใต้หัวเลือกเลือก
เอาหายพอน้ำเจ้านะ
เอานี่เอา
เอาจะกินเขียนนี้ บ่ เออกินเลอะจ้ะ
มันมีตอนมาหงมาใหม่ นี่กา
เอา
ปูไทยพี่น้อง
เอาเขียดถอย
ลุงมาล้างที่รับที่หากินกับแป้
อืม โอ้
เขากินโล
แทงเขียดแล้วมึง
กะเฮ้ย
ไปดูสิ
ขี้มันเทน ทำหมึกในช่างขี้มัน
นั่นก็เว้นตำหง
อ๋อคุณคุณค่า
คือกินปลา ไม่ครับ
อ่ะมองบอกคุณค่ากูเอากระโต
กูนี่กูกินคา กูกินพุงมัน
บักดีก็บอกขึ้นมาเนาะ
ไม่เอาว่าข้ามา
โอ้กินหัวมันเถอะ นะเป็นหัวไปเดี๋ยวนี้
โอ้เก่ง
อย่าไปสอกับชีวิตนาง
บักกระดูกข้าคอนั่งหนู
มึงเบิ้ง เบิ้งนี่เราก็ดูนะมันออกมาก่อน
อื่นจึงก็ตัดผดลงแต่มองตัวแดงออก มีปลาเนี่ยเด็
ดีละหมดจับ
ใครอยู่หวดข่อยนะคันหวดหัวล้านนะห้วย
อืม
แผดใส่ตา
อืม
มังหามสร้างมันบ่ลูก
อ๋อมันจะ
มาไปเอาหัวมันเลย อืม ทำไมมันด้วย
เอาให้นะแม่
เอา
เอา
เขียนหน่อยนะหามันเพชร
นะนี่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 
เอาตัวใหญ่เลย
เมื่อไหร่
นี่นี่นี่
มันเจ้าเด้
เราจะดูยังไงนะเอง
นี่เด้นี่นี่
อันนี้ลูก นี่
น่าจะดูเอง
ยังตู่ต้องได้หึ่มหึ่มอยู่เมื่อคืน
หมดเลย ออกมาจากปาก เนี่ยเขาเบิดนะ เอาดีนะ ขาดของอีกละ
เอาหายลูก ก็สิไปสอกับชีวิตมันยังกระดอก
นี่ตับมันเบิกเอาจากตับมันให้
วันเสาร์จะลงไปจุ่มปลาเนาะสู ตายเนาะ น้ำบกอ่ะ
บุกเล็กแล้ว
กินของอยู่ไว้
นี่แค่ตัวนะ
มันยืมแน่บ่วงนะเลย อยากเบิ่งเบิ่งซี่เบิ่งลาบหมูทำแม่นี่นะ
บกคัด
มันน่ะมันได้ชื่อมัน
แซ่บปะ
อันได้สิบ่อยากมาของมาอยู่น้ำอาวในอาวตามใจอยากกินหยังก็เอาใหาย
นี่นี่นี่ นี่นี่ ตับมันนี่ เออ กิน เบิ่งตัวนี้สิบีให้นี่บีก่อน
มันไงให้มามันเห็ด มันเป็น มันจะครึ่งวันนี้นะ
บีก่อน เบิ่งหาตับมันให้เนี่ย
กินไปยาใคร เจ็บขา
นี่แหละบัตรไปบุญนี่ มันบอกคัดดอกกูน่ะ มันจะสิคัดเอาบุคัดได้อีกแหละ
เอาไปน้ำ
แล้วอีกเลยตับมันนะ
จูไปโลดสองคนจู
อยากกินตับแต่นี่ กินตับหงแท้ๆ
มีแต่ตับข่อยนี่แหละเลย
ตอนหงนะเว้นนะ ที่หายจากออกไป
มีแต่ตับข่อยนี่แหละบัด
เอาเรื่องตับกูรู้ว่าสิกิน คักๆว่าเมื่อยหิวนอนเข้าบ้านก็ไปเฮ็ดกินอยู่วัด
เอาจะขึ้นมาเบิ่งสิ้น
เนี่ยไปแล้ว ไปแล้ว ขอทำให้บ่
เจ้าอยู่ใส่
ขอทำให้อีก เออเกย
เสียงแมว เสียงแมว
ว่าแล้วพันอยู่นี่
เสียงแมว
ตัวห้าวติบขาวนี่มานั่งให้คุงหมกอยู่
ตัวเธอบอก
ไอพ่อกับผู้ปี้ขาเอาเส้นสั้นไปหนึ่งผู้ขาเอาหอเส้นสั้น
เฮ้ยกู กระบะมันแล้วของมึงนี่
กินกินแล้ว
อยากได้อีดอกนะ กระบะมัน กินกับเขาก็ได้ดอก กระบะมันหลายกว่า ใส่ต้มแล้วกูกรด กูยังบ่พอยังต้มอีกบาดซองแทงโค้ง
มาเบิ่งเอาเข้าให้ จะจำนะอุ้ยบ่จำนะตึน
กินไก่ยังว่าแต่ไก่ส้นเนาะ
คือจะจำตามห้อง หักไปแล้ว
<laughs>
ไม่เลย
เอาเนี่ยใช้แบบนี้ มันบ่ให้แม่นปิ้งใหม่
ปะปะปะให้เอากินข้าวปะ
นี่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 
นี่นี่
เบิดได้ป่ะนี่ลูก
ไปให้เอากินข้าวปะ ปะ มามา
มุมมุม มุมได้จะกินบ่ทิ้ง
เบิดบ่เขานะทางนั้น
ยัง
หนูแล้วนี่ หนูน้อยแล้วนี่
จกขี้แม่นะได้หวยจกเขา
จะน้อมทิพย์แต่ในคำนึงเนี่ยจะหาให้ปัดให้
โยกอันนี้ก็ได้
จำโลด
โอ้ยแนมปากเลยก็
คืออยู่ทงนะ
อย่างก็
ไว้เนี่ยเอามา
มาแม่
ว่า
ใครจะกินกับปูก็บ่ได้กินอยู่แทนเลย ข้าแต่เจ้า
ใส่ให้แม่
ยังว่าได้โทรเขาอ่ะ
เอออีแม่ยังใส่ให้
อ้าวเบิดเลย
แม่นเด้อ
เบิดอะไร
ข้าวแข็งมันนะหาย
เดี๋ยว
โอ้เปลือกว่าอีก
เยี่ยนกินดีดอกละบาทนี่
เออพูดน้ำใหญ่พูดน้ำใหญ่พูด
ได้ยินแต่เสียงพี่น้องเอ้ยนั่งบังไว้ มันโพด
พูด
หาพอเด้อ
เฮ้ย
กินเบิดแล้วมันจะตู้เย็นแล้วมันจำ
ตำหมกลุงแซ่บอยู่มันน่ะตำยังแรง คันนี้หิวมาของกูเห็ดเซตอยู่แล้วนี่ เนี่ยนี่นะ
ฮะ ไผ ไผ กินรสมาทำนะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ลาพระจากไว้เพียงสำนี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน
บ๊ายบาย
สบายดี
สบายด
บ๊ายบายแทนี
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย